วิ่ง หนี โรคร้าย ปลอหนีฝนด้วยจ้า วันนี้ Krungthai-AXA Life ชวนทุกคนมาวิ่งปลุก Energy หนีโรคร้ายไปกับเทรนด์ใหม่อย่าง Run Club วิ่งคนเดียวแล้วเหงาวิ่งกับเขาดีกว่า วิ่งอยู่ดีๆ ฝนก็ตกช่ำก็วิ่งหนีทั้งฝนทั้งโรคร้ายไปเลย คุ้มเวอร์จริงๆ แล้วการวิ่งเกี่ยวข้องกับโรคร้ายยังไง แค่วิ่งวันละนิดเนี่ยก็ช่วยลดความเสี่ยงจากโรคร้ายได้แล้ว เพราะว่าการวิ่งบ่อยๆเนี่ยช่วยลดทั้งภาวะไขมันอุดตันในเส้นเลือด โรคที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือดหัวใจ ลดความดันโลหิต ลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคมะเร็ง อัลไซเมอร์ ลดไขมัน สร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็ทำให้สุขภาวะทางอารมณ์ดีขึ้นอีกด้วย อย่างวันนี้เราก็วิ่งสู้ฝนไปเลยแม่ ได้ feel ไปอีกแบบ ชุ่มฉ่ำสดชื่นเวอร์ แต่ถ้าใครไม่สะดวกไป run club แค่หาที่วิ่งใกล้บ้านเริ่มจาก ห้าถึงสิบ นาทีต่อวัน แล้วค่อยๆ ขยับเวลาให้นานขึ้น ก็ช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจได้แล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการวิ่งจะสามารถช่วยได้ทั้งหมดนะ Krungthai-AXA ประกันชีวิต เขามีแคมเปญคุ้มเวอร์ plus เป็นปีที่ สอง และมีประกันโซชิลคุ้มเวอร์ ดูแลครบเรื่องโรคร้ายทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เจอโรคร้ายเหมาจ่ายสูงถึง สามจุดห้า ล้านบาท แถมชดเชยรายวันด้วย โรคร้ายไม่กลัวเพราะมีเงินชัวร์ให้ใช้ วิ่งด้วยมีประกันดีๆด้วย ก็ป้องกันความเสี่ยงได้ สองชั้น สมัครเลย